ข้อ 25 นะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องแคลคูลัสนะ ก็ประยุกต์นิดนึง มาดูโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่าให้ f เป็นฟังก์ชันที่มีกราฟและเส้นสัมผัสตรงที่ x เท่ากับ 1 ดังรูป โอ้โห ชัดมากตรงที่คำว่าเส้นสัมผัสที่ x เท่ากับ 1 นะ เส้นสัมผัสมันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเส้นโค้งๆนี่คือกราฟ f นะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าให้หาค่าของ f ที่ diff แล้วแทน x ด้วย1นะซึ่งตรงกับข้ออะไรข้อไหนนะครับ คือน้องๆเข้าใจใช่ไหมรู้กันใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้า f ที่ diff แล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรฮะ f แล้ว diff อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าความชันนะเป็นความชันแบบไหน ความชันณ x ใดๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราแทน x ด้วย 1 แล้วเขาก็จะเรียกว่าความชันตรงไหน ความชันตรงจุดที่ x เท่ากับ1นะฮะ ดังนั้นการที่เขาถามว่า f diff 1เนี่ยแปลว่าเขาให้เราหาความชันของจุดที่มี x เป็น 1 ซึ่งจุดนี้มันจะมีพิกัดเป็น x 1 y 3นะครับ ทีนี้ความชันของจุดที่ x เป็น 1 แปลว่าอะไรอีกทีหนึ่งความชันของจุดที่ x เป็น 1 ความหมายของเขาก็คือ มีค่าเทียบเท่ากับความชันของเส้นสัมผัสนะครับ ตรงที่ x เท่ากับ 1 นั่นเองโอเคไหมก็แปลว่าให้เราเนี่ยไปหาความชันของเส้นสัมผัสแทน มันก็จะได้ความชันของจุดตรงโค้งนั้นเหมือนกัน เข้าใจไหมฮะ ไม่ยากเนาะข้อนี้ดูถ้าเข้าใจแล้วไม่ยากเลย สรุปว่าน้องๆต้องหาอะไร น้องต้องหาความชันของเส้นตรงที่มันแตะอันนี้นั่นเอง โอเคนะทีนี้เรามาโฟกัสกันตรงการหาความชัน ยากไหมนี่ การหาความชันของเส้นตรงทำยังไงฮะสูตรเนาะ การหาความชันของเส้นตรงเขาบอกว่า <laughs> อ่านออก sorry เขียนใหม่ การหาความชันของเส้นตรงเขาใช้สัญลักษณ์คือตัว m เนาะ เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1แปลว่าน้องๆต้องรู้จักจุดผ่าน2จุด โอเคนะเรามาดูที่เส้นตรงนะครับโฟกัสที่เส้นตรงนะ เส้นตรงของเราเนี่ยผ่านจุดหนึ่งก็คือ x 1 y 3เห็นปะแล้วไปหามาอีกจุดหนึ่งจุดไหนก็ได้ที่อยู่บนเส้นตรงแล้วอ่านพิกัดได้แล้วง่าย โอ้โห พูดขนาดนี้ละ จุดที่ว่าก็คือจุดนี้นั่นเองนะจุดที่ตัดแกน x เพราะว่าจุดที่ตัดแกน x เนี่ย เห็นไหมมันมีเลข 7 อยู่ เพราะฉะนั้นพิกัดของเขาคือ x เป็น 7 y เป็น 0 นะฮะ การที่โจทย์ใส่พิกัดใส่สเกลมาให้ มีตัวเลขมาให้ เขาตั้งใจให้เราเอาไปใช้ได้จริง นะฮะ ก็วาดแล้วก็ กดเขาเรียกอะไร กะตำแหน่งให้เป๊ะๆอ่ะ ทีนี้ถ้าครูก๊อบให้ 7 กับ 0 เป็น x 2 y 2 1 กับ 3 เป็น x 1 y 1 โอ้ เราก็เอาไปแทนสูตรความชัน y 2 ของเราคือ 0 y 1 ของเราคือ 3 นะฮะ x 2 ของเราคือ 7 x 1 ของเราคือ 1 ก็จะได้ลบ3ส่วน6หรือลบ1ส่วน2ดังนั้นความชันตรงนี้ก็คือ f diff แทนด้วย 1 จะมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2นั่นเอง เราก็ตอบนะครับช้อยที่ 3 ง่ายไหมข้อนี้ ง่ายจนไม่รู้จะง่ายยังไง ข้อที่แล้วกินเวลาเราไปเยอะ แต่ข้อนี้ได้เวลาคืนมาเห็นไหมจะมีข้อหนึ่งถ่วงเวลาเรา ข้อหนึ่งจะ save เวลาเราได้ เพราะฉะนั้นบริหารเวลาดีๆนะครับ อยู่ในห้องสอบ นะ โดยเฉลี่ยแล้วน้องๆไปฝึกอย่างนี้ ข้อสอบ alevel คณิต1ฝึกทำให้ได้ภายใน 3 นาที ต่อ 1 ข้อ นะฮะแต่ไม่ได้แปลว่าให้น้องๆจับเวลา 3 นาทีแล้วทำให้ได้ 1 ข้อไม่ใช่เนาะ3 นาที 1 ข้อแปลว่า 15 นาทีต้องได้กี่ข้อ อ้าวคิดเลขคิดเลข 3 นาที 1 ข้อแปลว่าให้น้องๆไปจับเวลาเนี่ย อันนี้คือนาฬิกาเนาะ15 นาทีเนี่ยน้องต้องได้ 5 ข้อถูกไหมลองฝึกความเร็วดูซิว่า เปิดข้อสอบมา ภายใน 15 นาทีเนี่ยทำให้ได้ 5 ข้อได้ไหม ข้อไหนก็ได้ ข้อไหนก็ได้ให้โอกาสตัวเองหน่อย ข้อไหนก็ได้ทำให้ได้ 5 ข้อใน 15 นาทีทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ น้องๆจะชินกับความเร็วในการทำโจทย์นี้ แล้วเมื่อเข้าห้องสอบให้ใช้ speed แบบนี้โอเคไหม นะครับ ลองไปฝึกดูนะ ซึ่งข้อนี้มันง่ายมากเลย มันไม่ต้อง 3 นาทีหรอก อ่านโจทย์ปุ๊บครึ่งนาทีก็เสร็จละ นะบางทีไม่ต้องตั้งคำนวณด้วยครูก๊อบมองแค่ว่า แนวตั้งคือ 3 ช่อง แนวนอนคือ 6 ช่อง อัตราส่วนคือ 3 ต่อ 6 หรือ 1 ต่อ 2 slope เอียงซ้ายติดลบตอบ choice 3 จบ โอเคนะครับ ข้อนี้แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ